เด้ ป๊อตกใหญ่แฮงเลย เด้ยิงกันเล่นบันทึกเซยนี่ นี่
สบายดี
บ่พังคนหล่อ บ่เบื่อยคนขี้ลาย
สบายดีเด้อพี่น้อง
รอคือกันได้ใช่ว่าเป็นไข่ เด้มื้อนี้ก็บ่เลาะนี่
ในพันใหญ่
สบายดีทุกคน
เป็นได้ลมหนาวแล้วบ่ได้ไปหาสาวเมืองพีนบ่บัดนี้
บ่ได้ไปหา
ดอกนี่อยู่น่ะอยู่กินมากินนี่ดอกนี่ ก็กาเต็ดเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนแรง ตอนนี้ก็ได้เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่า มากับทีมงาน4คนยังบ่ครบทีมอยู่ นี่
สบายดี
บ่พังคนหล่อ บ่เบื่อยคนขี้ลาย
สบายดีเด้อพี่น้อง
รอคือกันได้ใช่ว่าเป็นไข่
เป็นไข้แล้วฮะเป็นมื้อนี้ไข้ๆแน่
เศร้าบ่เดี๋ยวนี้
เช้าๆแน่มื้อนี้
คนแบบมีเมียนะเมียรูปร่างหน่อยหนึ่งมันก็เศร้าอะไรพี่น้องเอ้ย
เออ
มันก็แบบนี้แหละมีมันข้อดีนะ ส่วนบ่พังนะเมื่อได้เสียออน สาวในเมืองมานะ
เอ้ยบ่มี
เจ้าเชื่อบ่ครับบ่พังบ่มีแฟน
โสด
มีแล้วปิดความลับ
นี่ นี่ บ่พัง
บ่นะ
เราบ่มักเบิดโตเด้ที่แท้เราก็มีนั่นแหละ โอ้สาวในเมืองบ่ได้เราลมคันบ่แม่นในเมืองก็สาวเมืองพีนคือกันกับบ่เลาะอันแหละ หากบ่เลาะบ่ฮู้ว่ามานำหรือบ่มื้อนี้ เด้มื้อนี้ก็บ่เลาะนี่
ในพันใหญ่
สบายดีทุกคน
เป็นได้ลมหนาวแล้วบ่ได้ไปหาสาวเมืองพีนบ่บัดนี้
บ่ได้ไปหาบ่มีเงินแล้วบ่มีรถ
โอ้ แต่ไขมันต้นเพิ่นจะได้ไปหาเนาะ
โอ้ย
ชื่ออะไรผู้สาวเจ้าละ
บ่มีผู้สาวโสด
เอ้ยบ่
ผู้สาวรับเฮ็ดงานอยู่เวียง
บ่ คือบ่ไปนำ
<laughs> โอ้จังนั้นเราก็ไปแล้ว เรายังหาเงินขายมันต้นก่อนพอได้ค่าน้ำมันรถจ้างไปเฮ็ดงานคือกัน อันบ่เลาะเว้านะพี่น้องแบบ ครั้งหนึงในชีวิตเนี่ยอยากไปถ่ายรูปอยู่ประตูใส่ครั้งหนึงก็ดีใจ้เพิ่นว่า
โอ
ปอ
เออ
ครั้งหนึงในชีวิตเนี่ยอยากไปเต้นอยากไปเต้นอยากไปถ่ายรูปอยู่ประตูใส่อันบ่เลาะเว้ามัน
ตัวไฟก็หลายเนาะ
<laughs>
โอ้ ม่วนนี่แหละเฮาอยากไปเนาะ
แม่น โอ้ มันก็เบิดหันแหละของประเทศลาวมันก็เบิดในประตูใส่ท่าหลวง
มีเงินก็ม่วน
ดัง
มาฮอดก็เกียมไปลัดแรงแต่ละคน
โอ้ยจุทะเลทะเลเยา โตโตเรือทะเล
แต่ว่า ก่อนไปลัดแรงแม่นบ่ Hieng สิไปหาใส่กลับก่อนกับบ่พาง ใส่กลับไว้ คือมื้อนั้นก็ ยังไข่ที่ว่ามีหนูนะคันบ่มีหนูแม่นบ่มีหยังเพราะว่ามื้อนั้นน่ะตอนเช้าแล้วเจอฝนตก มื้อนี้คิดว่าคือสิบ่มีฝนตกแต่ว่าลมแรงหนาว คือไปแปลงฮะ อังเงินกับหัวใจอังเงินในแปลงเนี่ย พอแล้ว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 ได้ลายเลย พามากระบุกไปหาใช้กับกระบอกพัง กับเท่าไรเท่าไรทั้งหมดนะ24
บ่ฮู้ เออซซี
24 กับบ่พังซื้อซาวหลังแต่ว่าเพิ่นบ่อยากเอามาเพิ่นเสียดายยามมันเสีย
มีอ้ายอยู่เรือนไปไสแล้ว
โอ้มื้อนั้นนั่น FC ข่อยเขาว่าเจ้ารอได้เขาว่าบ่พังรอขึ้นเป็นเมื่อบ่พังเป็นหนุ่มแบบ ใหญ่ขึ้นแล้วรอขึ้นเขาว่า ทั้งรอเข้าจนลงเลย
แม่ว้าว
อะไรเลย รอขึ้นอะไรเขาว่า เขาจนลงเขาคิดว่าบ่แม่นบ่พัง
ไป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 
ตอนนี้สิไปหาใส่กับ ทั้งหมดอยู่15ลังนำบ่ Hieng ส่วน กับบ่ Hieng อยู่นำบ่พางแม่น9ลังแล้วก็มีกับบ่เบื่อยนำ ไปหาลัดแรงแล้วก็ใส่กับแล้วแล้วยังลัดแรง พอขี้คันกลับไปหลายเทื่อนะ ลองใส่ตำคอนเบิ่ง ลักษณะใช้กับของบ่ Hieng นี่คือแบบมันแล่นมางานี่ก็ถึกแล่นมาแต่งานี่นี่ก็ถึกแล้วก็มีงาตัวนี้อีกถึกคือกันนี่มันเป็นแบบสี่แยกเลยนี่มันแล่นมาทางใดก็มันมีสิทธิ์เห็นเป็นกระเล่นบ่เป็นกระหอกเป็นกระแตเป็นหนูที่ว่ามันแล่นมาผ่านทางนี้นะก็คือมันจะข้ามห้วยตัวนี้นะมีสิทธิ์ถึกเด้อส่วนหลายบ่ Hieng ใส่มื้อนี้แม่นใส่ตำขอนตอนนี้เป็นลังที่7แล้วตอนนี้ใช้กับสำเร็จแล้วกับทั้งเบิดแม่น15ลังแต่ว่าลังหนึ่งมันเพยัง14ลังลองลุ้นมื้ออื่นเช้าว่าสิมานหรือบ่มานใส่กับลังสุดท้ายแล้วแล้วก็พุ่นแหละขึ้นไปทางพุ่นนี่ขึ้นวังนั้นแต่ว่าลมแฮงแฮงลมนี่นะบ่ฮู้ว่าสิได้พ้อสัตว์หยังแหน่มื้อนี้สัตว์หยังแหน่สิออกมาให้เห็นนี่มองใส่กับยิงกระหอกบาทหนึ่งนะมาอยู่วังนี้วังไม้ฟางจักถึกบ่ถึกแล่นขึ้นเทิงเฉยแล้วก็เงียบเลยตอนยิงนะข่อยอยู่พุ่นเห็นมันแล่นมาทางนี้ไปลัดพอดียิงแบบวัง 5-6 เมตรนี่แหละแล่นขึ้นเทิงเงียบเลยเห็นแต่กระเล่นสองโตอยู่เทิงก็หอกจักถึกบ่ถึกเด้ยิงกระเล่นไปถึกเฉยนี่ยิงกระเล่นบ่ผ่านยิงกระหอกจักไปทางใดเสียดายดนแล้วหาก็เห็นกระหอกโอกาสยากอหลีหาเห็นหากระหอกนี่มันลมสิหายิงแบบนกน้อยเอาพอได้แกงกินนี่ก็ได้แล้วแต้มแรกนี่ ลองไปหาต่อเบิ่ง เลาะไปเรื่อยๆยังบ่พบ หมากใหม่ ถ้าเราพ้อหมากใหม่มันก็สิง่ายแน่ ลองเดาเบิ่งบนเสียงนกฮ้อง บางทีอาจสิมีหมากไห้ โอ้ มักเดือพี่น้อง มักเดือ ไปเบิ่งว่าเขากินหรือบ่ คือมีแนวกินอยู่ ลองเผานี่ก็ได้ ไปเบิ่งมันเสียงนกนั่นก็ได้ มักเดือยังเหลือน้อย แต่เรามาสังเกตเบิ่งนี่ มีคนเฝ้าแล้วแปลนเบิดทน เรามาสังเกตเบิ่งนะ มักเดือน่ะมีมันเหลือน้อยและก็บ่อนนี้นะคือชาวบ้านเฝ้าตลอดนะใหม่ๆโลด เรามาเบิ่งแปนๆ เบิ่งมักเดือนี่ก็ นี่ยังเหลือบางนี้ เหลือบ่หลาย โอ้มาเจอตอนหมากดกๆนี่ ซ้ำสิยิงนั่นแหละ นี่ชาวบ้านเขาเจ้าตัดใหม่ บอกเขาเจ้าเฝ้า เมื่อกี้นี้บนหันน่ะเห็นบ่เขาเจ้านอน บ่ฮู้ว่าชาวบ้านเกียงลีนหรือบ้านใดนั่นแหละ นี่ บอกเขาเจ้าเฝ้า กำลังว่าสิออกไปแล้วเห็นกระหอกมันกินหมาก เดือผักนี่นะ มันบ่กินแต่บ่หลายๆมันกินบ่น้อยๆนี่ยิง2บาท คือว่าเห็นลงมา อ๋อปืนบ่ถูก เป็นนำลูกปืนเราสั่งลูกปืนใหม่มาใส่ ลูกปืนหนัก โอ้เสียดายดิ พุงมักเดือนะ ตอนนี้คือจองจิตจองใจ ว่าอยากไปเบิ่งอันกบเมืองไห้แหน่บ่อนเชียงนก แล้วก็อยากเฝ้าทางนี้แหน่ เพิ่นตกลงมา เด้ ป๊อตกใหญ่แฮงเลย ตัวผู้ได้ ยกยิงพัดถึกเสยก็หอกได้แต่ตัวแรก ตัวที่3ยิงมานี่นะ ว่าสิไปกุกมังให้แต่ว่า ย่านเสียเวลาอีกนะยังสิลงมาเลยเผานี่เลย ได้แล้วได้แล้วตัวแรก โอ้บนเผาอยู่พุ่น ว่ามื้อนี้ถือว่าพอหลายอีหลีเดะกระหอกนะยิงผาด2โตว อีก2โตวอยู่ในกกนี่แม่น บ่เห็นซ้ำ มันมืดเลย ได้ตัวเดียวกับกระแตกับอันกระเล่นตัวหนึ่ง พอกระหอกทั้งหมด5โตวมื้อนี้นะได้ตัวหนึ่ง ยังไข่อยู่คันบ่ได้เลยตายโลด บ่มีหยังสิกินแลง กกบ่ได้สูงนะ มื้อนั้นเราซื้อลูกปืนเขาสั่งลูกปืนมาแล้ว เขาเจ้าแนะนำว่าถ้าว่า สั่งเปลี่ยนเบอร์แม่นต้องให้ปรับกองใหม่ บ่ Hieng ลืมปรับซ้ำ 5:30แล้ว สิการลงเลยบัดนี้ หาเหยื่อหนูเอา โอ้มื้อนี้คิดว่าสิบ่พอหยัง ลมแรง สุดท้ายก็มาพอกันก็หอกกินมักเดือนะ4โตว แล้วก็พอกระหอกวังกรนะตัวหนึ่งเป็น5โตว แต่แบบ2โตวบ่ทันยิง อีก2โตวมันยิงมันผาดไป นี่บ่เขาเจ้านอน บ่เขาเจ้านอนใหม่ๆเลย กองไฟ เจ้านอนใหม่ๆเลยตกน้ำก็มี บ่ฮู้ว่าบ้านใด ขึ้นมานอนอยู่พี่ คิดว่าบ่มีอาหารก็สิบ่กลับไว เพราะสิหาการต่อแต่ว่าเราได้อาหารแล้ว2อย่าง คิดว่าอิ่ม4คนกินนั่น เลยพา กลับ ทางนอกก็บ่ทันมืดคักนะ แต่ว่าอยู่ดงนี่มืดคักอีหลี ทีมงานเราบ่ได้ยินเสียงปืนบ่ได้ยินเสียงหยังเงียบเบิดช่อง กลับบ่นอนแล้วบัดนี้ โอ้ไปไสพากันเงียบเบิด ระวังได้หมอหนึ่งนะ หมอหนึ่งความเบิดแหละตอนแรกอ้าว
โว้ยโอ้ย
เห็นบ่ <laughs> เฮ็ดแล้วบ่ละเฮ็ดแล้วระวังระวังระวัง จะได้บ่ได้กินข้าว
เราบ่มีกินเนาะ
เฮ้ยนอนนี่ คือบ่เห็นไผนอนมานี่ผ่านไปใช้เบิด
หาเครียด
ตอนนี้มาครบหน้าครบตาแล้วมาฮอดที่พักเรียบร้อย บ่รอบ จังได๋
จมพวม
จมป่วม ไปไกลบ่มื้อนี้
บ่ได้ไกลปานใด
มีหยังคือคนบ่สบายนี่แหละ
เป็นไข้นะ
คิดฮอดแฟนบ่จัก
ไผก็เป็นไข้เบิด บ่เป็นรักพี่ฮอดผู้สาวเราบ่จัก
เฮ้ย
<laughs> จะพอยังแน่ตอนแรงนี่
พอเห็นแต่กระหอก
เห็นแต่กระหอก
แม่น
จักโต
ตัวหนึ่ง
มันสัตว์มันบ่ชูออกเนาะ
แม่นลมมันแห้งนะ
แม่นแม่น บ่ฟังคนรอเดี๋ยวไปใส่กับเธอได้
แถวนี้
โอ้ข่อยเห็นอยู่กับเจ้าน่ะไปลัดนาข่อยพุ่น แม่ยังข่อยบอกข่อยใช้ตำห้วยเด้อบัดข่อยย่างไปแล้วเอ้าคือเห็นกับเจ้าเจ้าใส่ลัดนา
จังหน่อยเหยียบเนาะ
เห็นเป็นไว้นะ
บัดทางนี้เด้บ่เบยได้ยัง
บ่ได้หยังมื้อนี้คือเก่าบ่ได้หยัง เกือบกับบอนที่เราพักเกือบบ่เอ้ย
ก็บ่รอด
เกือบบ่รอด
เป็นหยัง
เจ็บอก
แบบแน่นแบบแน่นอึกแบบนี้
แม่นนี่ โอ้ย เจ็บอีหลี
นี่แหละก่อน
ยังเป็นไข้นะบ่สบาย
คันคนมีเมียนะก่อนออกป่านี่ให้เมียแบบเมียลูบหลังก่อนมันจะบ่เจ็บ
หมอ
โอ้เสียงเข็ดมังนาวอะไรทางนั้น เอ้าเฮ็ดอยู่ครัวกินกระหอกนี่แหละ
กินมะนาวดิ
กระหอกบ่ Hieng นะ กระหอกตัวหนึงแล้วก็กระเล่นตัวหนึงมีแต่ตัวผู้เบิดบ่ Hieng ใด ก็บ่อยากเชื่อบันไดเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เข้าไปเอาอัน ลูกปืนที่เราสั่งมานะ เบอร์เป็นเขาเจ้าเอิ้นว่า19แกนนะ มันน้ำหนักแบบมันยิงสัตว์ใหญ่ตายเพิ่นเว้านะ ซ้ำก็6หมอซ้ำนี่คิดว่า อันอยู่ เฮาซื้อมาแล้วก็มาฮอดเกียงลีนเมื่อวานนี้แล้วเข้าไปสุขศาลา ทางอัน อ้ายฮักคนที่รู้จักนะเพิ่นว่า ถ้าเฮาซื้อแบบลูกปืนขนาดมันต่างนี่เฮาต้องปรับอะนะคือแบบตอนนั้นเฮาเคยใส่แบบลูกบางสุดแต่บัดนี้เฮาใส่ลูกที่หนาสุดอะนะ19แกน
อย่าโยนไว้
ก็แม่นเพิ่นว่าอีหลีเฮายิงประมาณวางซองนี่แหละ2นิ้วนี่มันลงนะลูกปืนมันลง
โยนเพื่อน
ก็หอกนะพอ5 โต
โยนไว้คือ
กะเล่นนะประมาณ2โตและนกบ่ได้พอหยัง
มา
ระหว่างกกมักเดือกับกกมังไห้อยู่เทิงคือสิเป็นมีมังไห้แหละเสียงนกแซ่ๆแซ่ๆวังแรงๆนี่เฮาก็แบบส่องจิตส่องใจว่าสิไปทางใดนะก็เลยมาเฝ้านะหั่นเห็นกหอกมันเข้ามา4โตแต่2โตเฮายิงบ่ทันเพราะว่ามันค่ำก่อนมื้อเช้าแล้วก็ไปลัดเช้าแต่เช้าพุ่นแหละ ดอกนี่เราอยู่น่าอยู่กินมากินนี่ดอกนี่
ก็กาติดเลย
กาเต้น
มันห่างเลย
เอ้า ไรไม่ซา รัวเลยมันโจ้ยเที่เรียงรัวเลย
หยอกหมอปะก็เยอะ เยอะออก เฮ้ยตัวไหนเป็นมีระตมามา
ยังหอกไว้
โอเค
นี่เจอประจารหลังเดียวกันแล้ว
Nang
ลัน
lagi
เปราะละจ้าตะเลียงละจ้าแจ่มละจ้า
นี่เกี่ยวกับ
เลี้ยง
ตะเลียงมีบนี่มวยไหนนี่กำลังใส่กรออันนี้กาจะยืดไหม
จะเลี้ยง
เพราะว่า แล้วไหนนะ
มวยไหนมันโทษ
ผมห่วยฮะ ไหนตะแล้ว
Lagi
เอิน
บ่ไหนตานายรักตะ
Hieng utama lagi Hieng. Ba sah.
จะยืดโอ้จะเดี๋ยวก่อนนี่ได้
ยืดเลย
โอ้จะยืดก่อนนี่
Ở bên gì hả?
Ba
ให้ปั่นกับบ่มีนานะแต่มอกิปอลาร์โมโมอินโมบาร์โมบาลาร์โมตัวเราทางนอร์โมนะ มาเบิร์นไปเบอร์อินเบิร์นไปกิมาพมุนบ่ให้มันนำกิของจากกลองบิลตั้งไง ของเต่าตัวนี้บุกเชือกรักฮะ
Mà qua
จิต กูนี่ไรตะสิติงจะนี่ ทางเตียวบานติบานโต จิตเรือนี่
นี่
ไรก็ตึงกันเลยแต่เรือนี่
Nang git pa na kan lop lah.
กล่องในเถอะนะของเปล่านี่กล่องพืช
Klong ni.
พี่ฝน
Pernah pergi nak beda na.
ไปได้เย็ดละเพราะว่างั้นไม่เย็ด
Dia apa?
ในไม่รักเราโดนกันมาก็เราเรียบลูลูนี่
Nah, yang benar dah
โดนเพื่อดเลย
lagi dah kuat đòi rồi đây.
ไม่ได้
อะไร
บ่เบื่อว่าสิเฮ็ดลาบมื้อนี้ พอคันว่าปิ้งจำแจ่วนี่ยันกินบ่อิ่มหลายคน4คน บ่เลาะคนน้อยก็ลกตัวน้อยคือกัน
อืม
ก็เล่นนี่ตั้งลองปืนซื่อๆแบบสิลองยิงเบิ่งว่ามันถึกหรือบ่ถึก
ลีบ่ลองบ่
ลองอหลี
<laughs>
ยิงกระหอกบนกุกเดียวแหละยิงกระหอกบ่ถึก
เออ
ก็เลยมาลองกระเล่นพัด
นี่
ลองเทื่อแรกพัดบ่ถึกเทื่อที่สองพัดถึก หอกคือกันยิง2ลูก3ลูกก่อนน่ะบ่ถึกยิงนำลัง ถึก อ้อคักอีหลีเด้ ทางบ้านเฮาเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวนี้มื้อเช้านี้แม่น18องศา ตอนเช้านะ
เริ่มหนาวแล้วก็เริ่มเป็นไข้
เริ่มคนแค่ลายแบบปรับตัวบ่ทัน
Pialanya tam
เงี้ยนะ
tom đã vô lo nó bèo qua hết banyak
อืม
กลับรัวกันฮะแต่รัวตะกอน
ลาบก็หอกลาบก็เล่นลองเบิ่ง บ่ได้กินปนกัน อยากว่าแต่เกิดมาบ่เคยกินลาบกะเล่นกับกระหอกปนใส่กัน ต้มปูต้มกระปูบ่เบื่อยกับบ่พางเพิ่นใด ต้มไว้ครับบ่มีส้มมันไปหายอดส้มก่อน อันนี้ก็ลวกหนังแล้วนี่นะ นี่ ลวกหนัง ส่วนทางนั้นบ่เลาะกำลังพักลาบ เดี๋ยวไปหา จอบกุมมะเข่งเลยไปหายอดส้มเลยกับผักกับผักแกมเลยคันมีก็ แป้งนัวใส่ลายเซฟลาย แป้งนัวเปียกแล้วบ่ บ่ลายดอก อุ้ยครักเด็ก หน่อยตกแล้วเมื่อยหาบ่พังขึ้นไปเบิ่งก็บ่เห็นจักมันคาอยู่ไส เห็นบนหนึ่งน่ะจักมันเห็นโตเห็นหรือว่าโต พวกลิงลมพวกนี้
ใส่ตัวหินแล้ว อ๋อคักแท้หลับนี่
บ่มีไม้ถูนี่นะ ไม้ซอง
แนวนี้แหละเชฟ เอามาถูนี่บ่เชฟ
อ๋อเรียกนึงว่า
เอ้ย หมูเยอะ
มันก็มีโดยแล้วไง
เกลือ ติจ้าจิกรองยานตะ
คือบ่เผ็ด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลงนำกันนี่ กินสี่ไอ้น้องสี่คน
มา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 พี่น้อง
มากินข้าว
นี่อันนี้ มื้อนี้บ่ Hieng บ่ได้เอาติบข้าวมาลืมเอามา
นี่นะกินข้าวใหม่
ตัวนี้ข้าวปีกายปะ
มันยังอะไร
นี่
โอ้ตัวนี้ข้าวอุ่นข้าวเหมือนข้าวใหม่
แต่โดน
<laughs> <laughs> นี่อาหารเฮานะ
มาพี่น้องมา กินลาบกระหอก
5 เดือนแล้วบ่ได้กิน
นี่น้ำซุประวังนะพัก ถึกดิน
อันนี้ซอน
น้ำซุปแล้วก็แก้ว แล้วก็นี่ เบิ่ง
ซอน นี่มะเขือ
เอานั่ง คักๆรถนี่ นี่ <laughs>
มันเจอหรอ เจ๊
เสียดายบ่ได้ บางน้อยเมื่อกี้นี้นะยิงบางน้อยบ่ ตก น้ำหาบ่เห็น ส่วนไปเก็บผักบ่พัง เก็บผักได้น้อยหนึง ผักกับผักแกมเฮา อันนี้ข้าวเย็นบ่แม่นข้าวเก่าอันนี้นะข้าวอุ่น
ทำเงี้ย
ได้เงี้ย
หน่อไม้
รู้กันหนึ่งโชว์นี่
<laughs> หน่อไม้เผา
ห้องมันจะ
เอา ผู้บ่เคยกินลาบ
แซ่บ
จักเดือนแล้วบ่ได้กินลาบนี่
5 เดือน
5 เดือน
5 เดือนเกือบ6 เดือน
คิดฮอดบ้านอยู่บ่ไปอยู่พุ่นนะ
คิดฮอดอยู่
อันนี้ผู้บ่าวลาวไปเฮ็ดเวียกอยู่สะหวันนะเขตอยู่นครไกรสอน อันนี้ผู้บ่าวไทยไปเฮ็ดเวียกอยู่ เอราวัณ จังหวัดเลยประเทศไทย อันนี้นั่นเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนี่นะคือกันกับบ่ Hieng มา คิดว่าสิมาครบทีมแต่ว่าบ่ครบเบาเดือนเพิ่น ยังขาคนพื้น และก็น้องดาเพิ่นขาไปเกี่ยวข้าวเอื้อยเพิ่นหากระเซาไข่เมื่อวานนี้ไปลกมัน มื้อนี้ไปเกี่ยวข้าว กินละลายแล้วเด้อ เจ้าผู้ดนแล้วบ่ได้กินลาบ บ่เลาะเพิ่นอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
แท้จริงเพิ่นก็กินบ่อิ่มดอกแต่ว่าแบบ ตอนเขาเป็นไข้นะกินข้าวบ่แซ่บ ปีนี้นะเบาเบื่อยกับ เบาพางน่ะรวย มีเงินขายมันต้น
อืม
ส่วนบ่ Hieng ทุกข์คือเก่าคือขาน เฮ็ดจักเฮกตาร์เป็นนี่ บ่เบื่อย
บ่หลายประมาณ3ไร่3ไร่4ไร่
7 ไร่ผู้ปัง ปันในเด้อไข่มันนะ
บ่ได้ซื้อปลาหมึกก็พอแล้ว
อยากลอง
เดี๋ยวค่อย มีเงินค่อยสิจ่ายให้ก็ได้ปลาหมึกนะ ไว้มีเงินก่อน ตอนนี้ติดลบแหละ
ต้มตรองอาร์เตียงกิหูดอัน
เขียด กินมะนาว
กรำตัง
หลังกินข้าวแล้วครับ พากันพิงไผ่ ช่วงนี้อากาศหนาวอย่าว่าหนาวแห้งอะไรเพราะว่าตอนเช้ามีแต่10ปลายองศาบางมื้อก็17บางมื้อก็18บางมื้อก็19แต่ละเช้านะ ตอนเช้าตอนแลงจะหนาว แต่ว่าฝนบ่ตกนะตกแต่มื้อเดียวที่ว่าออกปากกับบ่พางมื้อนั้นแหละ พากันพิงไผ่ นี่บ่นอนของบ่เบยกับบ่เลาะนี่ ก็สินอนในเต็นท์นี่ บ่ Hieng ก็นอนกับพางอยู่เทิงพุ่นเต็นท์อยู่เทิงเต็นท์ลายหั่น อุ่นเนาะพิงไผ่นี่ บ่ทันได้อาบน้ำ นี่บ่นอนบ่ Hieng กับบ่พาง บ่พางนอนในบ่ Hieng นอนนอกทางนี้ อ้าวมีใบไม้นำบัดนี้ อันนี้ก็เปียกมื้อนั้นมีแต่ตากไว้บ่ได้ซักซ้ำ เป็นเปแบบเป็นเต็นท์แบบเต็นท์ลายนะต่างกับของบ่เบื่อย เขานอนทั้ง ติดกับสายน้ำเขานอนทั้งเทิงพี่ ต้มน้ำไว้กินมื้ออื่นไว้กินกาแฟมื้ออื่นเช้า ตอนนี้ก็ นึ่งข้าวมาบ่แม่นตอนนี้มาข้าวเรียบร้อยแล้วก็สิได้เตรียมบ่อนอยู่บ่อนนอน นี่ บ่อนนอนของบ่เบื่อยนี่ เบิ่ง เด้ บ่เบื่อยกับบ่เลาะบ่เลาะหลับแล้วบ่จักนะ
หลับแล้วบ่หรอก
นอนแล้วสองผัวเมียนี่ ไผเป็นผัวไผเป็นเมียคู่นี้นี่
<laughs>
เอาหลับฝันดี มื้ออื่นก็ค่อยว่ากันใหม่ว่าสิมานหรือบ่มาน ส่วนบ่ Hieng พูนนอนว่าหั่นกับเบาพางนอนเต็นท์คือกันเป้ก็เอามาอยู่แต่ว่ามันหนาวช่วงนี้นะเลยพากันนอนในเต็นท์ เอาก็ยืมเต็นท์น้องสายคือเก่า นี่แหละบนอยู่บนนอนติดๆกันเลยนี่อันนี้ก็คือสายน้ำ สายน้ำไหลขึ้น แล้วก็ห้วยเส้นหนึ่งอีก <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก่อนอื่นหมดขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจบ่ Hieng มาตลอด ถ้าไปติดตามใน EP ต่อไปพี่น้องบ๊ายบาย